ก็วันนี้ครับผมทดสอบเครื่องฟางอินเตอร์สี่สามศูนย์นะครับผม กันอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม นี่ครับผม วันนี้เรามาตรวจสอบระบบให้ลูกค้านะครับผม อยู่ที่อำเภอท่าบ่อครับผม หนองคายนะครับวันนี้เราอัดกันอยู่ทดลองกันอยู่บ้านลูกค้าครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องจากฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านนาคตตำบลบุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้เราอัดกันอยู่ในวัดเลยครับผมก็บรรยากาศวังเวงนิดนึงครับผมมิติดีดับครับผม นี่ครับผมนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาดูแลเราครับผม นี่ครับผมมีมีมีจวดด้วยครับผมนะมีจวดด้วย มีจวดด้วยเป็นไงโอเคไหมผู้ใหญ่ เยี่ยมไหมโอเคครับผม ตัวนี้เป็นอ่าคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับผมนะ ต่อกับเครื่องฟางอินเตอร์สี่สามศูนย์นะครับผม ทดลองกัน เราไม่เลือกเวลาที่จะดูแลลูกค้านะครับผมดึกดื่นแค่ไหนเราก็ต้องดูแลครับผมเพราะว่า งาน เร่งมากครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเงินทองเข้ากระเป๋าลูกค้านะครับผมนะ ใครสนใจเครื่องฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะผมเช็คระบบพร้อมใช้ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดนะครับผม หรือเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ ผมนี่ครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปดครับผมวันนี้ก็บรรยากาศก็จะ ออกวังเวงวังเวงนิดนึงครับผมนะ ผมบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมนะ อินเตอร์สี่สามศูนย์นะครับผมต่อกับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เครื่องอัดฟางมือสองที่ระบบพร้อมใช้จากฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ ติดตามช่องของเรานะครับผม นี่ครับผมกลางค่ำกลางคืนเราก็ดูแลนะครับผม เพื่อพรุ่งนี้ลูกค้าจะได้ทำงานต่อนะครับผมนะ นี่ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เลือกใช้เครื่องฟางจาก ศูนย์บริการของเราฟางทองแทรคเตอร์ครับผมก็สนใจเครื่องฟางมือสองที่ระบบพร้อมใช้ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หรือเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามเป็นไงป๋าโอเคไหม โอเคไหม เยี่ยมให้หน่อยดิ เยี่ยมไหมกดไลค์ให้หน่อยดิกดไลค์ไง กดไลค์ไง กดไลค์เอายืนหลังแค่หน่อยอ่ะ โอเคเออยกโป้หน่อยยกโป้หน่อยเนี่ยโอ้โหมาดูแลขนาดนี้เอา อะไรน่ะ โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมไหมยืนไหวไหมโอเคครับโอเค ครับผมแค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงครับผมจากลูกค้าของเราครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่มั่นใจ ฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมให้ดูแลนะครับผมนะ ก็สวัสดีทุกท่าน วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะไปกินต้มไก่แล้วครับพอดีลูกค้าต้มไก่ไว้รอ <laughs> สวัสดีครับ